สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าชัชชาติปลุกกกต.สร้างความเชื่อมั่นระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่แค่จัดเลือกตั้ง เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ห้องเทวกรรมรังรัก สโมสรทหารบกส่วนกลางถนนวิภาวดีรังสิตสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง ได้จัดให้มีการสัมมนานำเสนอยุทธศาสตร์ของนักศึกษาหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ 12 โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.กล่าวเปิดการสัมมนาตอนหนึ่งว่า ถือได้ว่าการเปิดอบรมหลักสูตรพตส.12 แม้จะเจอสถานการณ์โควิดแต่จัดอบรมได้ตามวัตถุประสงค์ทุกประการเชื่อว่าสิ่งที่นำมาในวันนี้ มาจากการระดมความคิดของนักศึกษาแต่ละคนทั้งนี้หลังจากผ่านการวิพากษ์โดยนักวิชาการผู้มีความรู้แล้วก็เชื่อว่าจะกลายเป็นเอกสารที่ทรงคุณค่าที่สถาบันการเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะสามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาการเมืองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต่อไปได้ จึงจะนำมาซึ่งความมีเสถียรภาพทางการเมืองและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ขณะที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวปาฐกถานำเรื่อง จากเล็กสู่ใหญ่ มองการเมืองและประเทศไทยแบบ 360 องศาตอนหนึ่งว่าทุกคนสามารถเข้าสู่การเลือกตั้งได้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีกฎที่ยุติธรรมไม่ได้ลำเอียงกับใครไม่ว่าจะมีพรรคหรือไม่มีพรรคหากคุณมีไอเดียและมีความตั้งใจสามารถชนะการเลือกตั้งได้ซึ่งคำว่าจากเล็กไปใหญ่เป็นคำที่ดีเพราะทุกอย่างมันต้องจากเล็กไปใหญ่ ไม่เฉพาะแค่การเลือกตั้ง ทั้งนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 62 ประมาณเกือบ 3 ปีที่แล้วตอนนั้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคิดว่าหลังจากเลือกตั้งใหญ่เสร็จคิดว่าจะมีการเลือกตั้งในต้นปี 63 จึงลุยเต็มที่รวมทั้งหาแนวร่วม มาช่วยกันออกไอเดียเริ่มแรกนะใช้แคมเปญว่า Better Bangkok แค่ตั้งชื่อก็ผิดแล้วเพราะเป็นภาษาอังกฤษสุดท้ายจึงเปลี่ยนแคมเปญมาเป็นทำงานทำงานทำงานดังนั้น การตั้งชื่อต้องคิดให้ดีว่าจะทำอย่างไรให้ติดใจคนซึ่งทุกคนรู้สึกว่าอยู่กรุงเทพต้องดิ้นรนเป็นความรู้สึกร่วมกัน คุณชัชชาติยังกล่าวต่ออีกว่าการเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้นำข้าราชการและลูกจ้างประมาณ 80,000 คน ต้องถามว่ารู้เรื่องดีพอหรือไม่ ถ้ารู้เรื่องไม่ดีพอน่ะแล้วจะมากำหนดยุทธศาสตร์ได้อย่างไร โจทย์แรกคือ ต้องรู้เรื่องสิ่งที่อาสาจะมาทำแล้วดีหรือไม่โดยเฉพาะนักเลือกตั้งดังนั้นน่ะจำเป็นต้องหาความรู้เพิ่มเติมนี่คือหัวใจคือต้องมีความรู้เท่าเทียมกันกับตำแหน่งที่เราจะเข้าไปทำถ้าคิดจะไปลุยเอาข้างหน้านั้นมันเจ๊งเพราะสุดท้ายน่ะจะถูกนำโดยข้าราชการเพราะ เราน่ะรู้ไม่ละเอียดพอจึงต้องรู้พอที่จะไปนำเขาได้รวมทั้งต้องหาแนวร่วมผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเข้ามาช่วยเข้ามาร่วมทีม สมัยป้ายหาเสียงที่จัดทำขึ้นน่ะ ของเรากลายเป็นของหายาก มีน้ำแดงบูชา มีการตามล่าหาป้ายชัชชาติตามถนนเส้นต่างๆเป็นวิธีการหาเสียงที่ ไม่น่าเชื่อเชื่อว่าต่อจากนี้น่ะ การเมืองจะเปลี่ยนจะเห็นป้ายหาเสียงขนาดเล็กประหยัดทรัพยากรไม่กีดขวางการจราจรป้ายเราน่ะยืนเด่นเป็นสง่า พายุมาก็แข็งแกร่ง ซึ่งแข็งแกร่งเพราะป้ายเล็กไม่รับลม ถ้าป้ายใหญ่เวลาพายุมาน่ะก็พังง่ายอีกทั้งป้ายยังสามารถนำไปรีไซเคิล ช่วยรักษาโลกได้อีกด้วยคุณชัชชาติกล่าว คุณชัชชาติยังกล่าวอีกว่าทั้งนี้การเมืองแบบใหม่น่ะต้องมีการทำโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม หากอยากสื่อสารเข้าถึงทุกช่วงทุกวัย ต้องมีทุกช่องทางอย่าง Facebook คือ คนอายุเยอะส่วน Instagram และ Twitter นั้นคือคนรุ่นใหม่ หรือเด็กจบใหม่และ TikTok จะเป็นกลุ่มเด็กที่สามารถเจาะกลุ่มเด็ก8ขวบเพื่อไปบอกกับพ่อแม่ ให้ลงคะแนนเสียงได้เช่นกันซึ่งตนคิดว่าการได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้คะแนนเสียงมาจากการหาเสียงในโซเชียลมีเดียกว่า 20% ซึ่งถือว่าเป็นการเมืองในรูปแบบใหม่ เพราะการทำงานการเมืองนั้นต้องหาวิธีการสื่อสาร แม้เราจะทำงานหนักหรือมียุทธศาสตร์ที่ดีแต่สื่อสารไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ซึ่งการเมืองสมัยใหม่นั้นต้องเข้าถึงคนมากขึ้น ขณะเดียวกันจะต้องเปิดเผยข้อมูล จะทำให้ประชาชนมามีส่วนร่วม ในการตรวจสอบมากขึ้นนอกจากนั้นการใช้แพลตฟอร์ม ทัฟฟี่ฟองดู เป็นการเปลี่ยนจากราชการโดยใช้แพลตฟอร์มที่ช่วยแก้ปัญหาประชาชนได้เร็ว และสามารถประสานงานการทำงานกับหน่วยงานอื่นๆได้รวดเร็ว อนาคตจะใช้เป็นแพลตฟอร์มเชื่อมทั้งประเทศได้เลย คุณชัชชาติยังกล่าวอีกว่าตนเชื่อเรื่องของการทำจากเล็กไปใหญ่แม้งานกรุงเทพมหานครจะถือเป็นงานเล็ก แต่งานไม่ได้มีอยู่แค่นี้เพราะสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นให้กับ ระบอบประชาธิปไตยว่าเป็นระบอบที่ทรงพลังที่จะสามารถเลือกคนที่ดีและให้คำตอบกับประเทศ เพราะที่ผ่านมาน่ะ คนหมดหวังกับระบอบประชาธิปไตยหมดหวังกับระบอบการเลือกตั้งดังนั้นหน้าที่จึงต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบอบเพื่อ ให้โปร่งใสมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ขณะที่หน้าที่ของกกต.ไม่ใช่แค่จัดการเลือกตั้งแต่ต้องสร้างความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยและสร้างความโปร่งใส เพื่อให้คนรุ่นใหม่ ไม่ได้รู้สึกว่านักการเมือง น่ารังเกียจนั่นคือการสร้างระบบ จากฐานรากประชาธิปไตยมีความหมายและสร้างคำตอบให้กับประเทศได้คุณชัชชาติกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด2 สสประชาธิปัตย์ทิ้งปาร์ตี้ลิสต์ทำเจือติ่งมัลลิกาขยับลำดับได้เป็นสสสมใจ 26 สิงหาคมรายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์แจ้งว่านายนราพัฒน์แก้วทองสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคเหนือและนายชัยยศจิระเมธากรสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคอีสานได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อแล้ว นายนราพัฒน์กล่าวยอมรับว่าตนพร้อมนายชัยยศได้ยื่นใบลาออก จากการเป็นสสบัญชีรายชื่อต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้เพื่อตนนั้นจะกลับไปรับตำแหน่งเดิมคือกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วงเล็บนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนื่องจากมีภารกิจที่ต้องไปสานต่องานที่ทำไว้และต้องทำให้เสร็จเกี่ยวกับ Young Smart Farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ การลดต้นทุนการผลิตการวิเคราะห์ดินและการผลักดันการทำแร่โพแทสเซียมมาทำปุ๋ยให้สำเร็จเพื่อที่จะไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนอกจากนี้ยังมีภารกิจในฐานะรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคเหนือซึ่งมีภารกิจเยอะมากต้องมีการวางแผนจัดการเลือกตั้งทั้งลงพื้นที่หาคะแนนทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อซึ่งคาดว่าประชาธิปัตย์ภาคเหนือจะได้สสกลับมา 10-20 ที่นั่งอย่างไรก็ตามก็เสียดายมากในการได้เป็นสสซึ่งครั้งหน้าน่ะคงได้มีโอกาสกลับมาทำหน้าที่ดูแลเรื่องของกฎหมายต่อไปตอนนี้น่ะขออนุญาตลาออกก่อน เมื่อถามว่านายไพฑูรย์แก้วทอง อดีตรองหัวหน้าพรรคและเป็นบิดาของนายนราพัฒน์มีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง นายนราพัฒน์กล่าวว่าบิดาของตนนั้นเข้าใจเรื่องนี้ดี ว่าเป็นหน้าที่ซึ่งบทบาทในสภาก็สำคัญ แต่เนื่องจาก กฎหมายหลายฉบับนั้นก็ผ่านสภาเรียบร้อยแล้ว การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ราบรื่นดี การทำหน้าที่ที่ผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ก็เรียบร้อยแล้ว และในการประชุมรัฐสภาสมัยประชุมหน้า จะมีแต่เรื่องของกฎหมายล้วนๆ และการที่ตนลาออกจากตำแหน่งสส ก็จะมีตัวแทนของพรรคได้เลื่อนขึ้นมาแทน คือนายเจือราชสีห์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 29 ของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งสามารถทำงานแทนได้ ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับสภา หรือต้องมีการเลือกตั้งใหม่ จนทำให้เสียงบประมาณ ด้านนายชัยยศกล่าวว่า ตนได้ลงนามใบลาออกจากตำแหน่งฝากไว้กับนายนราพัฒน์ซึ่งตนนั้นคงจะยื่นลาออกแล้ว โดยตนนั้นจะกลับไปรับตำแหน่งเดิม คือรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองวงเล็บนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีรวมถึง จะได้ไปทำงานในเรื่องของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอีกครั้ง เพราะมี สมาพันธ์เกษตรกรที่เรียกร้องให้ตนนั้นกลับมาเป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับกฟก.ส่วนหน้าที่สสนั้น แม้มีความสำคัญ แต่ยังมีอีกหลายคนที่อยู่ในบัญชีผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคสามารถเลื่อนขึ้นมาทำหน้าที่นี้แทนได้ แต่กรณีของคนที่มีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของเกษตรกรที่มีประมาณ 8 ล้านครัวเรือนนั้น มีไม่มากและ ไม่อยากให้มีการมาเรียนรู้งานใหม่ ประกอบกับการที่ตนนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคอีสานด้วย นายชัยยศกล่าวต่อว่าทางพรรคเห็นว่าเมื่อนายนราพัฒน์ที่เป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคเหนือ ขอลาออกนั้นจากตำแหน่งสสแล้ว จึงเห็นว่าตนซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคอีสานควรลาออกจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อในเวลาเดียวกัน เนื่องจากตนมีภารกิจจำนวนมากในการเตรียมการเลือกตั้งสสในภาคอีสาน อย่างไรก็ตาม ผู้ที่จะได้เลื่อนลำดับมาเป็นสสแทนตนนั้นคือนางมาริกา บุญมีตระกูล มหาสุข ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 30 พรรคประชาธิปัตย์